สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile InfiniteCombo นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับแล้วก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเช่นเคยเราจะเปิดกล่อง กล่องอะไรวะ <laughs> กล่องลอยกระทงนะครับกล่องลอยกระทงเนาะ มา ไปลุ้นที่จอแรกกันเลยนะครับจอนี้ ลุ้นของกันก่อนนะครับได้กำไรเขียวมาหนึ่งนะครับ กำไร ดันบอลส้ม drop ยากนะ drop ยากเอาเรื่องสร้อยดีสีด้วยหนึ่งนะครับ เช้าแอมแปดหัว ขายไม่ได้ไปนะครับ สำหรับตัวนี้ ได้มูลไลท์มาทั้งสิ้นเจ็ดสิบสี่อันนะครับเจ็ดสิบสี่อันก็เท่าไหร่วะ สิบสี่กล่อง อันนี้หินแดงน่าจะหมดนะครับ โอเคสิบสี่กล่องนะครับไปลุย ไม่ได้อะไร จอที่สองครับ จอนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มเหมือนกันนะครับ มีตัวตัวหนึ่งร้อยแปดสิบสองตัวบอทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าส้มนะ แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเขียวนะครับแล้วก็ตัวหลักบอทที่ ร้อย อ่าสี่สิบเรืออเวกนะครับกลับมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วตอนนี้ <laughs> กำไรเขียวมาหนึ่งอันนะครับ น่าจะแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ไป สำหรับ มูลไลท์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 เจ็ดสิบสี่อ้าวเท่ากันเลยนะเท่ากันเด้เลย <laughs> ได้สิบสิบ สิบสามสิบสี่กล่องเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าของต้องไม่เท่านะ ของนี่ขออะไรดีๆหน่อยได้ไหม ไอ้ดีเมื่อกี้เกลือมากเลยไปลุย รู้สึกกล่องนี้จะไม่มีแหวนถาวรนะ เละนะเกลือนะ ตัวนี้เกลือครับ เกลือสองตัวแล้วครับ ไป ไอ ดี ถัดไปครับ ไอ ดี นี้ ดูของกันก่อน ได้เจ็ดสิบสามอันก็สิบสี่กล่องเหมือนกันนะครับ เฮ้ย มาแล้วกำไรหนึ่งอัน ได้กำไรอันหนึ่งก็ยังดี สามพัน สองพันกว่า สี่กล่อง หินหมดนะ ซื้อหินเพิ่มอีกประมาณเก้าเม็ดนะ สี่กับ ห้าได้เก้าโอเคนะครับ อีกสาม ไป ลุย สิบสี่กล่อง โอ้โห กล่องความหวังของเรา เละ กล่องความหวังของเรา สิ้นหวังแล้ว <laughs> เศร้าจัง ไอดีลองสุดท้ายแล้วครับ ไอดีนี้ลุ้นของก่อนแล้วกัน ไอดีนี้หกสิบสี่อันได้สิบสองกล่อง ไม่มีเศษกำไรแม้แต่อันเดียวด้วย โอ้โห ใจร้ายเกิน ไม่เป็นไร กล่องลอยกระทงมันต้องให้อะไรดีๆบ้างนะฮะ ลุย เรียบร้อยไม่มีอะไรสักอย่างนะ โอ้เจ๊งยับเลยวันนี้ไม่มีอะไรดีๆเลย เดี๋ยวดีหลักครับ ไอ้หลักเยอะนะ กล่องเยอะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะดันนี้ไม่มีแต่หินไม่มีอะไร หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ได้สามสิบเอ็ดกล่องนะ เบสสองลูกนะ ใบขี้ อื่นๆก็ไม่มีอะไรเลยนะ เราลองแรกก่อนแล้วกัน เจ็ดกล่อง แล้วก็จัดใหม่ ที่ไหนวะ แลกอีก ก็จัดมาอีก ช้าปะ ยัดเลยยัดได้ไปก่อนนะ น่าเซตสุดท้ายแล้ว โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว มา ไหนอ่ะ นี่นะครับ ทั้งหมด สามสิบ เท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> สามสิบห้ากล่องปะ สามสิบเอ็ดกล่อง ไป ลุย โอ้ my god <laughs> วันนี้กล่องทำผิดแล้ววันเนี้ย ไม่มีหาเลยเลย มีของอะไรให้ลุ้นเลย แหวนหนึ่งวัน หนึ่งวัน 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 แหวนหนึ่งวันหมดเลย ไม่มีอะไรจริงๆ หมดแล้วครับ ทุกคน เจ๊งยับเลยวันเนี้ย โอ้โห วันแรกสายดีใจว่าคุมมิทิวออกง่าย วันต่อมาไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรจริงๆ <laughs> เปิดกล่องอะ อุตส่าห์เก็บสะสมมาเยอะๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรายังเหลือกิจกรรมให้ลุ้นอีกนาน เราคิดซะว่าเป็นของแถมใช้หินแรกแล้วกันนะครับ แต่ว่าค่าแรกก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะ เอาเรื่องเลยนะ หินขาวสามเม็ดคือร้อยกว่าเจมนะ ร้อยกว่าเจม ถือว่าแพงอยู่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เกลือจัดเลยวันนี้ <laughs> เกลือจัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ